สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะเราก็ทานข้าวนะฮะ เอฟ ซี ทานข้าวเพิ่งเสร็จนะครับ ก็ เดี๋ยวจะเข้านอนนะฮะเพราะว่าแบตโทรศัพท์นะ power bank ผมก็หมดนะฮะก็ จะจะไปเนาะทุกท่านก็คิดเนาะคุยกันนะฮะว่าจะเดินทางไปตอนตีสี่นะครับพี่น้อง ชาร์จตัวชาร์จแบตก่อนเนาะอู้ตอนนี้อากาศหนาว ลมแรงมากเลยนะฮะ เอฟ ซี นะครับ ก็เพื่อนไม่ทิ้งเพื่อนนะฮะ เอฟ ซี นะจะได้เห็นใจกันเนาะยามที่เพื่อนนะฮะทุกเพื่อนลำบากนะฮะทุกท่านเนาะก็ไม่เห็นใจกันตอนนี้นะจะไปเห็นใจกันตอนไหนนะครับเนาะเดี๋ยว
ไปไปไป
ฮะ
ไป
ไปไหน
ไปงานลุงพล
ไปตอนนี้เลยนะแต่แล้วพี่น้องแม่มาต่อยชวนผมไป เดินทางไปจำปาดงตอนนี้เลยอียะพี่น้องทำยังไงดี
ทำยังไงกะแต่งตัวหรือไหม
ให้ค่อยแต่งตัวน่ะ
อืม
โอ้โห เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะจะเดินทางไปที่นาลุงพลตอนนี้เลย ผมว่าจะเข้านอนแล้วนี่ ไปจริงๆนะแม่
เออแต่งตัวแล้วเก็บเสื้อผ้า
ปอดพี่น้อง โอ้ย <laughs> เจ้าล้อเล่นบ่แม่
ไม่ไม่ได้เราเล่นนะ
ป้าพี่น้อง ไปจริงๆนะฮะ เอฟ ซี ทุกท่าน ไม่ได้ล้อเล่นด้วยนะฮะ <laughs>
หาถุงเท้าอยู่
พ่อว่าจะไปตอนตีสี่แม่ใจร้อนกว่าพ่อ นะ ไปก็ไปนะ เอฟ ซี นะ ขนาดเราไปโคราชเนาะทุกท่านสามทุ่มนะเราเดินทางนะ เราก็ยังไปนะ เอฟ ซี นะผมบอกพี่น้องแล้วเนาะว่าจำปาดงแค่ปากซอยนะครับ เอฟ ซี นะไปก็ไปนะครับ <laughs> นะไปก็ไปนะครับทุกท่านก็เตรียมตัวนะฮะแต่งตัวเรียบร้อยนะครับพี่น้อง เดี๋ยว power bank เดี๋ยวเราชาร์จในรถก็ได้เนาะนะครับ ในช่วงเวลาเราเดินทางเนาะเราชาร์จ power bank ในรถนะฮะ ไปชุดนอนเลยบ่แม่
เออ
โอ้พี่น้อง นะ โอ้ลม ลมแรงมากเลยนะฮะ
ลม
ก็
มีฝุ่นหลายเลยลมครับ
เดี๋ยวหาเสื้อผ้าก่อนนะ <laughs> เอฟ ซี โอ้ย อะไรเนี่ยนะฮะ เนี่ยท่าขี้แร้นะ อ่ะก็เตรียมตัวแล้วเนาะทุกท่าน <coughs> ตอนแรกเราคุยกับแม่ออฟเนาะ
เข้าไปเอา
นะ ทางแม่ออฟก็ ว่าจะไปเนาะช่วง ดึกๆเนาะตีสี่ นะ
เราก็เดินทางเลย
เราเราเดินทางกันเลยเนาะทุกท่านเนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะก็ทางนี้ก็ให้พ่อตานะฮะมานอนอยู่กับเด็กๆนะฮะ อืม นี่นะ โอ้ตรงนี้เราก็รกนะ เอฟ ซี ยังไม่ได้เคลียร์เลย นะครับ
ไปซื้อรองเท้าก็มันเย็น
ใส่ถุงเท้าด้วยเด้อ มา
เอาไปใส่กระเป๋า
เนี่ยทาขี้แร้ดิ ไม่ไม่อันนั้นหรอกครับนอนทุกท่านเนาะ ก็ไม่ไกลเนาะเดินทางสองชั่วโมงเนาะ ขนาด โคราชเราก็ ไปมาแล้วนะฮะทุกท่าน นะ โคราชยิ่งไกลนะครับ หกชั่วโมงนุ่น นะกว่าจะเดินทางไปถึงเนาะ โอ้
ไม่ใส่รองเท้าก่อนหนาว
ใส่ ฮะ
หนาว
ใส่ชุดนอนใส่ถุงเท้า โอ้มาตรฐาน
ธรรมดาใส่ชุดนอนแล้วก็จะใส่ถุงเท้าไม่ได้นะ
เหรอ
เหมือนมันมีอะไรดึงเท้าหรอนะ อันนี้นั่งรถมันเย็นเนาะ
<laughs> เออ
ไป เอาเอาตังค์เข้ามาต่อมาต่อทำงาน
ฮะ เดี๋ยวรอตังค์ให้ลูกก่อน เจ้าคิดยังไง
นะ เดี๋ยวไม่ทันยังไงก็ต้องไปให้กำลังใจเขาแหละ
คิดยังไง
นะ
ยามยามที่
ยามทุกข์ยามยากนะ กำลังใจสำคัญที่สุด
อืม แปรงสีฟันรอแปรงสีฟันก่อน
ไม่เอาแล้วของแม่
พ่อยังไม่เอาเลย
นะ ขอกำลังใจเท่านั้นอ่าที่สำคัญเนาะ จะได้ มีแรง
สู้ต่อไปเนาะ
สู้ต่อไป
เรา
นั่งกินข้าวอยู่ก็คิดอยู่ไปดีไหมไปดีไหมไปดีไหม
อืม
ไปไหมอาบน้ำก็ไปไหมไปไหม
อืม
นะ ออกมาแล้ว ลูกตาแก้วตา
แก้วตาดวงใจยังไง
ออกมาไหมลูก
มาทำไม
ฮะ
ได้ตังค์ไปโรงเรียนยัง
ขับรถระวังเด้อลูกเด้ออย่าขับเร็วเด้อ
ฮะ ได้แล้วครับ
ค่อยๆไปค่อยๆมา
พ่อกับแม่ไปหาเงินก่อนเด้อลูกเด้อ ไปโรงเรียนตั้งใจเรียนดูพ่อกับแม่เนี่ย ไม่หลับไม่นอน ไปหาตังค์เพื่อ ให้ลูกสองคน ได้เรียนหนังสือเนาะ เดี๋ยวรอเอาตังค์ให้พี่สาวก่อน
แล้วก็ให้ตังค์ทำงานกลุ่ม
แล้วมาต่อยก็ขอตังค์นะฮะ
ทำงานกลุ่มมาลูก
ทำงานกลุ่มเท่าไหร่
ร้อยสี่สิบ
นี่นะ
ตั้งใจเรียนตื่นให้ทัน
ดูเลยเออ ดูน้องเลยเด้อ
ดูน้องด้วยเลิกเรียนมา
อืม
เผื่อแม่
ไอเด้ตื่นเองไปโรงเรียนจากโมงเมื่อเช้าแล้ว
ยังไม่กลับถึง
โอ้เกือบเจ็ดโมงครึ่งนะฮะ
พ่อกับแม่ถึงมุกดาหารแล้ว
อืม
เอาไปลูกปิดไฟ
เดี๋ยวนี่
ปิดฟืนปิดไฟห้องน้ำห้องน้ำ
ข้าวข้าวไม่ต้องมาเนาะ
ข้าวไม่ต้องมาเด้อ ลุงเตอก็บอกลุงเตอไปกินกับเบ๊ะเด้อ
อืม
เอาให้ให้ให้เบ๊ะเอาหัวหมูไปต้มเด้อ
โอเคพี่น้องก็จะเดินทางกันเลย
นะ
นะครับ
กุญแจรถเมล์ค่ะ เออ มันเบอร์ที่ผมไม่ธุระเดี๋ยวพอไม่ให้เดี๋ยว
อืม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 
หาพ่อผมเฮ้ยผมในแล้วลุงเตยไหม
เออขั้นหนาวหาหาเฮ้ยพูดเด้อ อืม
ให้พ่อกับแม่ปิดไฟ
ยาสีฟันได้ยัง โอ้มืดมืดตื่นเลย อ่ะไปพี่น้อง เอฟ ซี โดบอีก <laughs> นะฮะ ชีวิตคือการเดินทางนะฮะ เอฟ ซี นะฮะ
ลืมปิดไฟนะฮะ
อ่ะ ก็คลิปนี้ประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะทุกท่านร่วมเดินทาง ร่วมร่วมร่วมเดินทางไปด้วยกันนะฮะเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ